สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับวันนี้จะมารีวิว Ea Advanced Gold Trader นะครับ จะมี preset อยู่ 2 ส่วนนะครับ ก็คือความเสี่ยงสูงและความเสี่ยงต่ำนะครับสำหรับ preset ความเสี่ยงสูงของเขา H1 นะครับเขา run มาตั้งแต่เดือนมกราแล้วนะครับ แต่ผมว่าเขาได้มีการปรับเปลี่ยน preset ของเขาใหม่นะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะใช้อ้างอิงไม่ได้นะครับสำหรับ preset ต่อมานะครับ ความเสี่ยงต่ำนะครับ ซึ่งเขา run มาได้ 3 เดือนนะครับ สร้างผลตอบแทนให้เขาไปที่ 33%นะครับสำหรับ preset ต่อมานะครับ ความเสี่ยงสูงนะครับ M5 นะครับ ซึ่งให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับเดือนที่แล้วนะครับกำไร 23%เดือนนี้ 15%นะครับ 2 เดือนรวมกำไรแล้ว 42%นะครับ ซึ่งค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวครับ ดอดาวอยู่ที่ 21%ครับสำหรับการลากในเดือนนี้และเดือนที่แล้วนะครับทองคำร่วงลงมาอย่างรุนแรงนะครับ แต่เขาก็สามารถรอดมาได้นะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ run อยู่นะครับ ก็สามารถทำกำไรได้ค่อนข้างดีเช่นกันนะครับ 3 เดือนนะครับทำกำไรไปได้ 15%นะครับผมได้มีการปรับเปลี่ยน preset เล็กน้อยนะครับสำหรับเดือนนี้ผมลองมาใช้นะครับ ความเสี่ยงต่ำนะครับ สร้างผลตอบแทนให้ผมค่อนข้างน้อยทีเดียวครับ ดังนั้นนะครับ การที่จะใช้ EA Martingale นะครับ ผมตั้งใจว่าจะมองไปถึงการใช้ preset ที่มีความเสี่ยงสูงขึ้น ได้ผลตอบแทนสูงขึ้น แต่ก็คุ้มค่าสำหรับค่า VPS ที่เราต้องเช่าและ run ไปด้วยนะครับ ซึ่งให้ผลตอบแทนที่สูง และมีความเสี่ยงที่ค่อนข้างต่ำลงนะครับสำหรับ preset นะครับที่เขาใช้อยู่นะครับ ผมมองว่า M5 นะครับสามารถสร้างผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงสูงหรือความเสี่ยงต่ำนะครับ เขาสามารถผ่านมาได้ทั้งเดือนที่แล้วที่ทองคำร่วงอย่างรุนแรงนะครับ และเดือนนี้หรืออาทิตย์นี้นะครับ ที่ราคากำลัง sideway อยู่นะครับ เขาก็สามารถรอดมาได้เช่นกันครับสำหรับ preset ที่ผมได้เริ่มทดสอบนี้นะครับ เป็นของ Safe M5 นะครับ สามารถสร้างผลตอบแทนได้ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวครับ และคุ้มทุนนะครับในการที่เขาจะ run ตัวนี้นะครับ ดอดาวอยู่ที่ 4.47%เท่านั้นเองนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ และ preset ต่อมานะครับเป็น Safe M30 นะครับ สร้างผลตอบแทนได้ค่อนข้างต่ำอยู่เหมือนกันนะครับ และดอดาวก็ค่อนข้างต่ำมากนะครับ อยู่ที่ 0.71%นะครับ ผลตอบแทนก็ไม่มากนะครับ เล็กๆ น้อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ Safe M30 น่าจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับสำหรับต่อมานะครับ preset ของ M15 นะครับสำหรับ preset M15 ของความเสี่ยงต่ำนะครับ สร้างผลตอบแทนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เขามาแตกนะครับในเดือนที่2นะครับเดือนกุมภานะครับ ซึ่งไม่ผ่านในช่วงเดือนที่2นะครับ ผมจึงขอข้ามไปก่อนนะครับสำหรับความเสี่ยงสูง H1 นะครับ ฝากขั้นต่ำ 1,000 ดอลลาร์นะครับ ก็แตกเหมือนกันนะครับ ซึ่งจากที่ผมได้ทดสอบนะครับ จะมีอีก preset หนึ่งนะครับ ที่ผมยัง test ไม่เสร็จนะครับ แต่ว่า ผม test ไปแล้วรอบแรกนะครับ สามารถทำกำไรต่อเนื่องได้ตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนที่ 6 เลยนะครับ เดือนนี้ ยังทดสอบไม่สำเร็จนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เก็บสถิติไว้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่สามารถเปิดให้ดูได้เนื่องจากยัง test ไม่เสร็จนะครับ สำหรับ preset นี้นะครับ สามารถสร้างผลตอบแทนได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับ สำหรับ preset ความเสี่ยงสูง M5 นะครับ เป็น preset ที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้สูงคุ้มทุนนะครับ สามารถคืนทุนได้ไวนะครับ ความเสี่ยงของเขานะครับที่ผมได้เห็นของเขานะครับ แค่ 22%นะครับใน 2 เดือนนี้นะครับ ที่ทองคำร่วงลงมานะครับ ถ้าหากว่าท่านใดนะครับ สนใจ สร้างผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ ก็สามารถ ใช้นะครับ preset ความเสี่ยงสูง M5 ได้นะครับ หรือถ้าหากว่าใครต้องการลดความเสี่ยงลงมานะครับ ก็ขอแนะนำเป็นความเสี่ยงต่ำแต่เป็น M5 นะครับ ซึ่งผมขอเชียร์ทั้ง2 preset นี้นะครับ เพราะสามารถสร้างผลตอบแทนในการทดสอบย้อนหลังได้ค่อนข้างดีนะครับ หรือจะใช้นะครับความเสี่ยงต่ำนะครับ H1 ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมได้ทดสอบแล้วนะครับ ของเดือนนี้นะครับ ซึ่งเหมือน run ฟรีเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ความเสี่ยงต่ำนะครับ H1 นะครับ ผลตอบแทนต่ำมาก ๆ เลยครับ จึงคิดว่าไม่น่าจะเหมาะเท่าไหร่นะครับ ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับว่า ท่านใดนะครับสนใจ run Ea Advanced Gold Trade นะครับ ขอแนะนำเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือความเสี่ยงสูง M5 กับความเสี่ยงต่ำ M5 นะครับ ก็ขอให้เลือกทั้ง 2 ส่วนนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งเมื่อผม test เสร็จเมื่อไหร่นะครับ ผมจะแนบผลการ test ไว้ให้ในลิงก์กลุ่มของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ